ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องครับผมสำหรับผลงานเพลงดัง ตั๋วแฟนว่าจังใด เพลงเก่ากลับมาดังไหมพี่น้องครับผม ลิขสิทธิ์เป็นของบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ต้นฉบับผลงานเพลงนี้มาจากสาวสุสายใยซึ่งผลงานเพลงนี้สิบกว่าปีแล้วเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นแนวใดเนาะคือกลับมาดังอีกปะจิละเล่นจิละเล่าสิเว้าสู่ฟังพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งก็บักหลานหนุ่มเจียระนะครับโอ้ย ตั๋วแฟนว่าจังได้ <coughs> ขอบอกสำดีขอลองสำดีพี่น้องครับ แย่คอยลองสำพี่น้องครับผมขี้มันสิไหลขี้มันสิลวงนะฮะ นักร้องเสียงเป็นภาระหนุ่มเจียระนั่นเองนะจ๊ะโอ้ยสร้างวาแทนเนาะดอกปฏิเนาะพี่น้องเนาะ เอาล่ะสำหรับผลงานเพลงตั๋วแฟนว่าจังใดพี่น้องครับอยู่ๆกับกราฟมาดังอีกรอบนึงอยู่ๆกับมีกระแสอีกรอบนึงนะครับผมบัดที่นี่หลายผู้หลายคนถามมาได้ว่าเอาหนุ่มเจียระจริงๆแล้วผลงานเพลงตั๋วแฟนว่าจังใดนี่มันคือผลงานเพลงไมตรีมันคือของศิลปินท่านใดกันแน่ตอบแบบเครียดๆตอบแบบชัดๆเลยพี่น้องครับสำหรับผลงานเพลงตั๋วแฟนว่าจังใดนะฮะต้นฉบับก็คือเป็นของพี่สุสายใยนั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนหน้านั้นนะฮะพี่สุสายใยก็คือเป็นสุสายใยจากทางหมอลำเสียงอีสานพี่น้องครับผมแต่ว่าปัจจุบันนี้นะฮะเป็นสุสายใยสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับผมเพลงนี้นะฮะเอาจริงๆพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สิบกว่าปีมาแล้วหนุ่มเจียระเมืองจากเวลากันแล้วกันนะฮะเมืองจากเวลาในเอ่อในโลกออนไลน์นะฮะซึ่ง สิบเอ็ด ปีที่แล้วพี่น้องครับผมผลงานเพลงนี้ปล่อยมา สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับผมตั้งแต่เอ่ยสุสายใยยังเป็นเด็กหน่อยอยู่พี่น้องครับผมเป็นสาวตออแต่แอะอยู่นะฮะโอ้ย กับท่อนแบบท่อนประหารท่อนปาดท่อนขาเลยนะฮะนี่ท่อนประหารของเขาก็คือว่า ตั๋วแฟนว่าจังได้ ยำฮะเอาโมเมน <laughs> เอาไว้ ตั๋วแฟนว่าจังใด จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอ้ายบอกคนทั้งบ้านจังได้ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องเนาะ อย่าว่าข่อยเด้อข่อยขออนุญาตอ่านเอาดีกว่านี่ ตั๋วแฟนว่าจังใดจึงลอยมาได้ทุกวันในยามเฮานั่งข้างกันอ้ายบอกคนทั้งบ้านจังใดเออเอาสินี่เอาอ่านกับพ่อ ลำพังอ่านกับว่ารอดอย่าไปลองนุ่มจิระมันสิบ่บ่บ่รอดนะฮะเอ้าพี่น้องครับผมนี่คือเป็นผลงานเพลงเพลงเก่านะฮะเป็นผลงานเพลงเก่าในอดีตซึ่งเอ่อท็อปไลน์เดมอนเนาะพี่น้องเนาะเป็นคนดูแลเรื่องของลิขสิทธิ์อยู่นะครับผมซึ่ง บัดที่นี่เอ่อ โดยที่หลายผู้หลายคนพี่น้องครับผมก็โอ้ยเอามาร้องใหม่โอ้ศิลปินหลายคนที่พี่น้องครับผมเอามาร้องใหม่เนาะบ่ว่าสิเป็นนี่เลยน้องหนิงหนิงคำพนางนะฮะเป็นเวอร์ชันที่เพราะอีกหนึ่งเวอร์ชันพี่น้องครับหรือว่าสิเป็นเอ่อไมค์พัชรีพี่น้องครับผมก็ไปร้องตามนาห้านนาเวทีต่างๆนะฮะอีกหนึ่งเวอร์ชันที่หนุ่มจิระกับว่าเพราะคือกันนั่นก็คือน้องน้ำอ้อยสมใจรักนะฮะจากทางข้าวสารแลนด์พี่น้องครับศิลปินหลายผู้หลายคนอีหลีเอามาลองกันเอามาแบบว่า cover เอามาเฮ็ดดนตรีใหม่เพราะอีหลีพี่น้องครับผมเอาแต่ว่าเวอร์ชันต้นฉบับนะฮะกับของท็อปไลน์เดมอนพี่น้องครับผมไปไปเมืองกันไปสนับสนุนบริษัทท็อปไลน์แน่กันแล้วกันนะฮะสนับสนุนเจ้านายผมแน่นะฮะเออมองที่ลุงเจริญเห็นงานอยู่ก็คือบริษัทท็อปไลน์พี่น้องครับดังนั้นฝากมุเจ้าสนับสนุนแน่กันแล้วกันนะครับอุ้ยหลายคนพี่น้องครับผมเข้าไปเมืองผลงานเพลงนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าเพลงนี้กลับมาดังอีกครั้งเพลงมวลในตำนานยุคของสายใยอุดมพรเสียงอีสานพี่น้องครับแมนตั้งแต่เราเป็นสายใยท็อปไลน์เป็นสุสายใยเสียงอีสานแล้วทุกมือเป็นสุสายใยสาวหน่อยเพชรบันแพงพี่น้องครับผมนี่อ้ายมานั่งเฝ้าจนใจเหงาแอบหัก คบไปคักๆน้องจึงรู้จักความจริงนี่โอ้ยอ่านได้นี่อันนี้คืออ่านอ่านใส่ทำนอง <laughs> เอาตำนานเพลงฮิตเพลงดังที่คล้องใจคนอกหักที่สุดอีหลีพี่น้องครับมันเขาก็ชื่อหนุ่มจิระจริงๆพี่น้องครับผม เราเขาก็เชื่อว่ามันเขาก็ชื่อของมุเจ้านะฮะเอ้าเมืองเรื่องเล่านี้แล้วพี่น้องครับผมเป็นจังใดแน่เออผู้ใดมาผลงานเพลงนี้กะคอมเมนต์เข้ามาแน่ใครชอบผลงานเพลงนี้คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ผู้ใดแบบว่าอยากบอกต่อแชร์ต่อพี่น้องครับผมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์เป็นให้แฉหนุ่มเจียระเนาะว่ามีอย่างหลายพี่น้องครับแค่มาบอกถึงกระแสผลงานเพลงที่มันกลับมาดังอีกรอบนึงกับผลงานเพลงตั๋วแฟนว่าจังใดศิลปินต้นฉบับก็คือสุสายใยและกาท็อปไลน์เป็นผู้ดูแลลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับผมเอ้าถือว่าเพลงเก่าในอดีตเนาะพี่น้องเนาะเพลงเก่ากลับมาดังใหม่และก็ดีใจพร้อมพี่น้องครับที่ผลงานเพลงนี้เป็นตัวแทนของคนอกหักแบบหนุ่มเจียระ ตั๋วแฟนว่าจังใด เออ <laughs> ไปก่อนดีกว่าพี่น้องครับผมกับรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานหนุ่มเจียระสวัสดีครับ อย่ามาหาตัวข่อยเด้อ